สมเด็จพระราชินีมีพระโอรสสี่องค์ที่หล่าเหลาทั้งหมดพระโอรสองค์ใหญ่เสด็จรงรสกับเจ้าหญิงจากประเทศเพื่อนบ้านพระโอรสองค์ที่สองแต่งงานกับลูกสาวของอัคารมหาบดีพระโอรสองค์ที่สามได้ลูกสาวของเศรษฐีที่รวยที่สุดมีแต่พระโอรสองค์เล็กเท่านั้นที่ดันไปชอบนางในสมเด็จพระบรมราชินีเพื่ออนาคตของพระาราชโอรสสังเกตหญิงสาวจนเกือบตายแล้วโยนทิ้งนอกพระราชวัง จากนั้นก็มีคนไปบอกเจ้าชายราชทายาว่านางกำนันป่วยหนักแล้วก็สิ้นใจไปแล้วทิ้งไว้เพียงปิยกันเดียวเจ้าชายเสียใจมากจนกระอักเลือดออกมาพริตตาเดียวก็ผ่านไปเจ็ดปีนางกำนันคนนั้นหลังถูกขับออกจากวังก็คลอดลูกสองคนแต่เพราะบาดแผลเก่าที่ถูกทำร้ายทำให้นางตาบอดทั้งสองข้างร่างกายก็แย่ลงทุกวันลูกทั้งสองที่รู้ความแล้วก็เอาถุงปักที่แม่ทำไปขายตามถนนหวังจะได้เอาเงินมารักษาชีวิตแม่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกับพ่อที่ตอนนี้ขึ้นเป็นห้องเต้แล้วใช่เสื้อถุง หอมรูปนกคู่อลิงถุงหอมนี้ให้เจ้านะนี่ปักลายอะไรไว้เหรอนกหยวนหยางไงนกหยวนหยางเป็นนกที่รักกันที่สุดในโลกหวังว่าความรักของเราจะเหมือนกับน,นกหยวนหยางอยู่ด้วยกันได้นานๆไม่พลากจากกันตลอดชีวิตคุณชายเรามีถุงหอมอยู่แล้วพอเจ้าไปหาคนอื่น ถุงหอมพวกนี้ข้าเอาหมดเลยพวกนี้คงพอแล้วนะเอ๊ะพอแล้วพอแล้วขอคุณชายขอรับฝาคุณชายถ้ามีถุงหอมอยู่แล้วไม่ใช่หรือเหตุใดยังซื้อถุงหอมเยอะอีกอายุอย่างน้อยคงต้องพบเจอกับเรื่องลำบากมาไม่น้อยเลยแน่แนะ อีกอย่างถุงหอมนี่ถุงหอมมันยังไงเลยชาวบ้านมักปักนกหยวนอย่างเป็นหลักรั่วหลีนั้นตายไปแล้วถุงหอมนี่ไม่มีทางเป็นนางปักแน่ๆไม่เป็นไรหรอกถุงหอมนี่เป็นของท่านแล้วไปดีๆนะขอบคุณขอบคุณคุณชายมากขอบคุณคุณจ้าขอบคุณคุณชายมากขอบคุณคุณเจ้ามากขอรับณคุณชายมาคุณชายปิดย่าท่านพี่ท่านแม่เคยบอกว่า แต่ท่านแม่ป่วยหนักมากถ้าเอาปินหยกนี่ไปจำนำแลกเงินได้ก็จะรักษาท่านแม่แล้วพอท่านแม่หายดีแล้วข้าจะหาเงินไปไถ่ปินหยกคืนมาแล้วค่อยคืนเขาไปเท<ฮ>่าแกปินยกที่นี้จะจำนำได้เท่าไรปินยกนี่เจ้าไปเอามาจากที่ใดรีบบอกพอจะได้เท่าไร ไอ้ขอทานน้อยๆอย่างเจ้าจะไม่เป็นยกนี่ได้ยังไงกันถ้าวันนี้เจ้าพูดไปชัดเจนว่าเอามาจากไหนกันยังก็อยากคิดจะจำนำได้นี่เป็นของที่ท่านแม่ให้ค่ะคุณชายท่านเดาถูกเลยเป่นยกนี่อยู่ในมือของนังเด็กนี่จริงๆเป็นยกนี่คือที่แม่เจ้าให้ไว้หรือข้าข้า,าข้าก็รู้ว่าเจ้ากโกหกนะคุณชาย หรือว่าขอทานในผู้นี้เป็นคนขโมยของของท่านเป็นโยงนี่เป็นของชิ้นเดียวที่คนที่ข้ารักทิ้งเอาไว้ก่อนที่ข้ายังไม่โบโหโเอาปิ่นโยกมาให้ข้าสิข้าไม่ได้ขโมยนี่เป็นของที่ข้าเก็บมาถ้าเป็นของเก็บทาไมไม่คืนเจ้าของละ่ะกับเก็บไว้ให้ตัวเองตนมันต่างอะไรจากการขโมยละ่ะข้าไม่ได้ขโมยเจ้าเด็กนี่ดูเหมือนจะมีไหวพริบแต่เรื่องแค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกหรือหรือว่าไม่มีพ่อแม่สั่งสอนมาก่อน ท่านแม่ของข้าแน่นอนสังสอนแล้วข้าก็รู้ดีอยู่ในเมื่อรู้ก็รีบคืนมาคืนไม่ได้เฮ้ยไอเด็กขอทานเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเมื่อครู่คุณชายข้าเห็นใจพวกเจ้าอยู่ถึงใจอ่อนซื้อถุงหอมของพวกเจ้าไม่นึกเลยว่าดันเป็นไอเด็กเนรรคุณข้าให้โอกาสเจ้าอีกรอบเอาปิ่โยคืนมาสินี่คือความหวังเดียวที่จะช่วยท่านแม่ได้ อยู่ต่อท่านทีเจ้ามาทำอะไรที่นี่เขาเป็นคนเอาป่นหยอกไปเองไม่เกี่ยวกับเจ้าเจ้ารีบไปเถอะคุณชายข้าคาร้อนท่านปลดปลายพี่ข้าไปด้วยป่นขอนท่านข้าเป็นคนเก็บไว้ให้พี่ของข้าไม่ได้ขโมยนะยังกล้าแก้ตัวอีกเลยท่านแม่เจ้าไม่ได้สั่งสอนงั้นวันนี้ข้าจะเป็นคนสั่งสอนพวกเจ้าไปน้องของข้า ระวังดาบเล็บนี้ดาบเล็บนี้จเจ้าเก็บไว้ดีๆหากเจ้าพบเจออันตรายใช้มันปกป้องตัวเองซะดาบสักที่าเคยให้ร่วดีทาไมเธอไม่อยู่ในมือเขาดูว่าดาบเล็บนี้เจ้าเอามาจากไหนท่านแม่ เจอดาบสั้นเล่มหนึ่งอยู่ใต้หมอนนี่เป็นของคุณสำคัญมอบให้แม่ลูกเก็บไวด้ดีๆนะอข้าขอถามอีกรอบดาบเล่มนี้ใครให้เจ้ามาข้าข้อ้าคุณชายคุณชายท่านเข้อใจผิดแล้วดาบสั้นเล่มนี้เป็นของร้านเราเป็นเขาแนะ่ต้องไปเด็เดๆขอทานนี่ออแอบเขมยดาบไปตอนข้าเผลอดาบของเจ้าหรอใช่คุณชาย ท่านอาจไม่ทราบนะร้านข้าเด็ดเป็นร้านเก่าแก่ร้อยปีอของในวังหลวงก็ผ่านมือมาทั้งนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงดาบสั้นดีเองอไม่ใช่นะดาบนี้เป็นของขอ,งของให้แม่ค่ะไอ้เด็กขอทานเอ้ยเจ้าดูให้ชัดเจนนะดาบสั้นที่ฝังไว้ด้วยทับทิมแดงเลือดนกล้ำค่าเกินกว่าจะประเมินได้ท่านแม่ขนเจ้าจะมีของล้ำค่าแบบนี้ได้ยังไงกันอายุแค่นี้ป่าก็หมูสามไม่หยุดพอโตแล้วยังไม่รู้น่าจะก่อกรรมทำเข็ญอะไรอีก ดาบสั้นนี้เป็นคนสำคัญมอบให้ท่านแม่ของข้าข้าไม่ได้โกหกคุณชายเข้าว่านะเดี๋ยวขอท่านสองคนนี่มาเคยทำผิดอยู่แล้วนะในวันเดียวโดยจะต้องสองรอบยังปากแข็งไม่ยอมรับผิดหรือว,ว่ามีคนเคยไปบริเวณที่รั่วเสียชีวิตแล้วแล้วเอาไปขายให้ร้านรับจำนำ <c oughs> ดาบเล่มนี้ข้าขอไว้ ้ขอบคุณคุณชายมากดาบสั้นนี่เป็นของท่านแล้วดาบเล่นนั้นเป็นของข้าพ้าเจ้าคือได้ค่ายังไม่สำนึกผิดอีกอายุแค่นี้มือไม่สะอาดซะละตีมันให้มือมันจำเอาไว้ให้ดี ย่าเด็ก<า>บ้าเพื่อลบล้างความผิดในแบบโกหกว,ว,ว่าท่านแม่เองเป็นป่วยหรือเนี่ยท้าไม่ได้โกหกนะมาบอกว่าท่านแม่เป็นโรคเล <สา S 1> อือดถ้าอยากรักษาให้หายก็ต้องใช้เงินห้าตำลึงน้องไม่ต้องเป็นห่วงข้านะเจ้ากลับไปดูแลท่านแม่คนชายข้าขอร้องท่านลาปล่อยไปพวกเราไปเราไม่ได้กันมาเป็นของท่านจริงๆพระนาของเรา ขอร้องท่านเถิดเพคะขอท่านเรียกหมอนหลวงมารักษาองค์ราชทายาทเถิดองค์ราชทายาททรงอายเป็นเลือดหนักมากทำไมตอนข้าบอกนะทำให้ข้าด้งถึงรัวร่วอยูอ่ตลอดปล่อยพวกเขาไปทิ้งปิดนไว้ขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะท่านพี่เราเคยปินยกให้พวกเขาเอถอดเจ้าเอาปิ่นหยกไปแล้ว คืนด่าแม่ข้าด้วยนั่นเป็นของของท่านแม่ค่ะแม่เจ้าหรืองั้นไปบ้านเจ้าด้วยกันเลยดีไหมจะได้ให้ท่านแม่เล,เล่าเล่าให้ฟังว่าดาบเล่มนี้นางเอาไปยังไงข่ะข้าไม่เอาแล้วน้องเราไปกันดาบเล่มนี้ไม่ใช่ของเขาจ,จริงๆด้วยท่านที่ทำไมไม่เอาล่ะนั่นเป็นขอของท่านแม่นะท่านแม่รู้เรื่องที่ข้าขโมยดาบไปท่านไม่ต้องผิดหวังแนะ่ไว้วันหลังข้ามีเงินแล้วค่อยหาช่างมาทำดาบใหม่ ด้วยหากเจ้ายังมีชีวิตอยู่ลูกของพวกเราคงโตประมาณนี้แล้วนะมู่วินเจ้าตามไปดูหน่อยขอรับท่านแม่ท่านแม่ท่นไม่เป็นอะไรใช่ไหมท่านแม่ท่าดเจียนเลือดออกมาเยอะขนาดนี้ท่านแม่ท่านเป็นอะไรรืเอเปล่าทำไมพวกเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้ ถุงหอมขายได้ดีไหมลูกแม่จ๋าเราไม่ได้เงินเพียงพอมารักษาท่านแม่ต้องโทษข้าเองมไม่<า>เป็นแม่นางเจียงแม่นางเจียงแม่นางเจียงถ้าไม่ใช่เพราะนางดูของเจ้าข้าก็เบื่อจะมานะแม่นางเจียงแม่นางเจียงแม่นางเจียงถ้าเช่าน่ะ เตรียมไว้แล้วใช่ไหมพีม่ซุนช่วงนี้ร่างกายข้าไม่ค่อยดีไม่มีเงินจริงๆโปรดให้ข้าอีกสองสามวันเถอะนะไม่มีเงินเหรอไม่เป็นไรเงินก็ให้นังหนูนี่ไปกับข้าใช้ตัวนางแทนข้าเช่าแล้วกันอย่าหวังเลยไม่ได้เด็ดขาดเสียเอไปกับเจ้าไม่ได้ข้าขอร้องท่านข้าจะรีบหาเงินมาให้เร็วที่สุดขอเวลาอีกสักวันเถิด เอ๊ะท่านแม่ท่านแม่เป็นไรนะไม่เป็นไรจ้ะไม่ยอมเหรอ,อยกกังต้อรีบกับขอใสหัวไปซะอย่ามาตายหาในบ้านของข้าสวยจริงๆเธอไปกันเถอท่านแม่ขอใสหัวไปเาพ่อเร็วเร็วเร็วเก็บของของแกให้ไปห,ห,ห,หัวไปซะ จังเลยได้ๆๆไม่มีปัญหาไปเจ้าไปกับเขาดะเเสอขอร้องนะขอปล่อยได้ไปล่อยมือซะหรือไม่ก็จ่ายค่าเช่าใจเด็กบ้านปล่อยนะของข้าเอเอไปกับเขาไม่ได้เอแบ้านหลังนี้ ้าซื้อแล้วต่อไปหากกล้ามารังแกพวกเขาอีกข้าไมป,ปล่อยแกไว้นะ่ใส่หัวไปได้ได้ได้ได,ได,ได้รับเงินพวกดีไว้แล้วพาท่านแม่เจ้าไปรักษาโรคคุณชายท่านช่วยเราไว้แล้วเราทราบถึงใจอย่างที่สุด นนเร,รบไไม่ไข้าทำตามคำสั่งของคุณชายข้าให้ข้ามาช่วยเหลือเจ้าถ้าเจ้าไม่รับข้าก็กลับไปไรายงานไม่ได้ใช่หรือเือคุณชายที่ซื้อถุงหอมของเราทำไมคนชายของเจ้าถึงช่วยเราพวกเจ้าก็รับไปเถอะจะถามทำไมอะไรอีกละ่ะเงินพวกนี้ถือว่ามอบให้คุณชายของข้าก็ไม่หวังตอบแทนอะไรเรารับของโดยไม่รู้ที่มาไม่ได้ถ้าเจ้าไม่ยอมบอกว่าคุณชายของเจ้าชื่ออะไรเงินพวกนี้เรารับไม่ได้จริงๆ บอกอท่านพี่กระซิบบอกเราเธอถ้าข้ามีเงินแล้วข้าจะเอาเงินไปคืนให้เขาคุณ,คณช้ของข้าเป็นท่านแม่ท่านแม่ท่านแม่ขอเงินพวกนี้ไปรักษาท่านแม่เจ้าถึง อยู่ที่นี่ดูแลท่านแม่ให้ดีนะข้าจะไปหาหมอลีด้วยเออหมอลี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 ขุนชายพักผ่อนสักครู่เถอะข้าออกไปดูหน่อยหมอลีหมอล,มอลีไปกับข้ารีบไ,ไปช่วยท่านแม่นะเจ้าอีกแล้วเหรอ ถ้าบอกแล้วไงการรักษาต้องใช้เงินไม่มีเงินถึงท่านแม่เจ้าจะตายก็เป็นชชะตาของนางถ้ามีเงินพอแล้วจะามีเงินแค่นั้นไม่รู้สึกอายหรือไงไปไปไปให้พ้นมอลีข้ามีเงินจริงๆไปหัวไปไย<อ>ข้าไม่มีเวลามาเสียกับเจ้าอ,อย่าบาขคัดขวางการค้าขายของเคงขอโทษขอโทษจริงๆตอบรดบหรือไงมอลีข้ามีเงินจริงๆนี่ไงเอาไปซุยจริงๆเลยพอออกจากบ้านก็เจอยาจก ไปกันเถอะไปกันเถอะไปที่ร้านเสียงวิ่นเก๋อเดี๋ยวไปสายแล้วปิ่นของข้าจะขายหมดแล้วไม่ได้ถ้าไปร้านเสียงวิ่นเกอ๋อเมื่อคืนที่ข้าเล่นพนันแพ้จะเป็นบางหู้ฉินไม่ได้แล้ว <c oughs> ได้ได้ไดไไข้าจะไปเอาหีบยามาไปรักษาท่านแม่เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเอามาให้ข้า,านี่คือเงินของข้าปล่อยนลย ว่าแล้วเชียวถุงเงินของข้าหายไปไหนกันที่แท้ก,ก็เจ้าได้ขอทานนี่ขโมยไปอะไรนะนี่เงินเจ้าขโมยมาหรือไม่ใช่นะไม่ใช่นี่เป็นคุณชายท่านหน่งมากให้ข้าใครมันจะตาบอดถึงให้เงินขอทานตัวกระจ้อยละ่ะเมื่อครู่แกชนสามีข้าล้มไปและถุงเงินของเขาก็หายไปต้องเป็นฝีมือแก่นแน่ใช่เลยเงินนี่มันหนักนะขนะอซื้อข้าให้บ้านแกได้ทั้งปีก่อนเจ้าโกหกแกน่าจะช่างใจอย,อยู่ก่อนว่าว่าแกสองคนหรือเปล่าดีนะ เอาเงินที่ขโมยมาไปรักษาโรคให้ท่านแม่เจ้าแกนี่มันใจกล้าจริงๆเรือยใสหัวไปซะอย่าให้ข้าเจอหด้แกอีกหมอหลีเขาไม่ได้ขโมยเงินเขาจริงๆในเมื่อเจ้าบอกว่าเงินพวกนี้เป็นคนอื่นให้แล้วแกก็บอกมาสิว่าคนนั้นเชื่ออะไรนามสกุลอะไรเออใช่แล้วถ้าแกพูดลักษณะเขาได้ข้าก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครฟาบาทหมอตอนนี้ดูท่าคงมาดูแลเราไม่ได้แล้วไปกันเถอะพายชาคะ ทำไมพูดไม่ออกใช่ไหมข้าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแค่รู้ว่าเขาหน้าตาดีมากเสื้อผ้ายังมีดินทองดูแค่แวบเดียวก็รู้ว่าเป็นคนชายตะโกนรวยหน้าตาดีเหรอแล้วยังจะเป็นคุณชายอีกนอกจากข้าแล้วเมื่อชินจก,ก็ไม่มีคนอื่นแล้วนะดีนะแก,กโกหกจริงๆด้วยข้าข้าไม่ได้โกหกเงินพวกนั้นเป็นคุณชายมอบให้จริงๆเจ้าขอทานผู้นี้สมควรโดนจับตัวส่งไปท่านอำเภอนองโทษให้เขียนสมบัาิ ถ้ามีอะไรก็ไปแก้ตัวต่อหน้าท่านอำเภอเถอะไปไปไปไนะปไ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 าไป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 เปไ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 ้ไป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 ไอไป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 ไ้ไปไปไปนปไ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 ยไปไ้ไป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 าปไ้ไปไไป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 ไเไปไป้ปไไปยป ซีเออเกิดอะไรขึ้นท่านพี่ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงนินถูกลับไปที่ว่าการว่าวไงนะท่านแม่จะทําไงดีเพอจริงชดชอบธอรมานเพื่อให้รับสารภาพาด้วยเอออยู่ในพวกเขาเกรงว่าซีเออพยุงแม่เราจากเตียงท่านแม่ซีเออมาคุมหน้าของแม่ ในอำเภอของซิงโจพอทราบว่าท่านเสด็จมาก็สั่งให้คนจัดเพือ <t <t ่อนที่พักแว่ท่านเรียบร้อยแล้วเซียะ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 เยระวัง ข้ามองไม่เห็นเลยเดินชนท่านเข้าหวังว่าคุณชายจะให้อภัยข้าเสียงนี้บ้าออลิงใชหน่อยอะอลองรีบปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้เลยข้าจะเวียนหัวแล้วนะท่านแม่ท่านสิเออท่านแม่ิเออไม่เก็บผ้าเช็ดน,นะขอโทษนะไม่เป็นไรแม่ไม่ได้โกรธเจ้านะไปจ้ะเรารีบไปหาพี่กัน ไม่ใช่สาวน้อยที่ขายถุงหอมเลยเห็นทางที่นางไปเหมือนว่าเป็นที่ว่ากันไปเถอะไปที่ว่ากันผู้ที่อยู่ในศาลนี้มีความผิดสิ่งใดกราบเรียนท่านเหลิวขอทานน้อยผู้ดีไม่เพียงแต่ขโมยถุงเงินของข้าไปแถมยังไม่ยอมรับอีกขอท่านเหลิวลงโทษเขาให้ดับด้วย ข้าไม่ได้ขโมยเงินได้เป็นเงินของข้าเองทานวันนี้ฟ้าบาทเสด็จมาชิงโจโลแล้วเราต้องรีบไปคดีนด้ให้จบไวๆโอ้ในแผ่นดินชิงโจโของข้ายังบังอาจทําเรื่องลักเล็กขโมยน้อยทหารตีมันให้หนักเลยข้าไม่ได้ขโมยเงินข้าโดนส่ร้ายริงข,ขึ้นรงขึ้นศาลแล้วใครๆกัว่า,าตัวเองโดนส่ร้ายทั้นนั้นจะเป็นส่ร้ายหรือไม่เดี๋ยวพอเกีนรติเก็รู้เองแต่ท้าวเจ้าคะแต่ไม่ได้นะ เรื่อความผิดจริงๆเจ้าค่ะท่านแม่เรืพอความผิดจริงๆงท่านแม่พพรวยเอ๋อแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่นี่นะแม่ของไอเด็กขอทานนี่ไม่คิดเลยจะเป็นคนตาบอดใต้เท้าขอรับท่านเห็นชัดแล้วนะบ้านนี้มีแต่คนตาบอดก,กับเด็กๆจะมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไงแน่นอนว่าต้องขโมยถุงเงินข้าไปไนแน่ะใต้เท้าเจ้าค่ะรวยเอ๋อเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เล็กไม่มีทางขโมยเงินเด็ดขาด เงินนี่เป็นคุณชายท่านหนึ่งสงสารเราสามคนแม่ลูกก็เลยสั่งคนมามอบให้โปรดท่านพิจารณาและตรวจสอบให้กระจ่างเจ้าบอกว่าเงินนั่นเป็นคนอื่นมอบให้แล้วเจ้ามีหลักฐานหรือไม่ใต้เทานางโกโหกแนะ่ใครจะมอบเงินให้กับคนตาบอดกันเล่าถ้าเจ้าไปหาคนที่มอบเงินเจ้าได้ข้าก็จะเชื่อในสิ่งที่เจ้าพูดข้าข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครชเป็นใครก็ไม่รู้ยังกล้าโกหกหน้าตาเฉยว่าเงินนั่นเป็นเขามอบให้ไม่มีหลักฐาน จะให้ข้าเชื่อเจ้าได้เช่นไรจับตัวไว้ใช้โทษทรมานทันทีอย่าได้ทธาไดมใส่ท้าจริงๆได้ท้าได้ใส่้าจริงๆได้ท้าพวกเราได้ใส่ท้าจริงๆตนี้ เขาก็าคือคนชายที่มอบเงินนี่คุณชายเจ้าคะขอช่วยพวกเราอธิบายกับใต้เท้าพราท่านไป่นคยมอบเงินเงินหรือแม่ลูกสามผู่นี้ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินแต่พวกเขายืนยันว่าเงินพวกนั้นมีคนมอบให้ท่านเคยมอบเงินให้ใครหรือเปล่า คุณชายถึงข้าตาบอดแต่ข้าได้ยินชัดเจนว่าเงินนั่นเป็นคุณชายมอบให้จริงๆคุณชายเจตนาดีแต่ตอนนี้รุยเอ๋อกับถูกใส่ร้ายว่าขโมยเงินขอคุณชายพูดความจริงเพื่อให้เขาพ้นผิดด้วยเถิดข้าคาดหวังสิ่งใดกันรัวหลีตายไปแล้วนั่นก็แค่มีสิ่งที่คล้ายกันเท่านั้นข้าไม่เคยมอบเงินให้ผู้ใดมาก,ก่อนเหตุใดจงถึงโกหกเช่นนี้ล่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะคุณชายเขาปฏิเสธกับปากแล้วพวกเจ้าจะจะแก้ตัวยังไงอีกเจ้าเพอเจ้าเงินน่าจะเป็นคนส่งมาให้จริงๆทำไมถึงไม่ยอมรับกันล่ะพงะอนจะรู้ไหมว่าใครอยู่ตรงหน้าเจ้าเพื่อที่ข้าไม่เคยทำจะให้ข้ายอมรับอะไรเราไม่เคยมีปัญหากับท่านแล้วทำไมท่านต้องทำร้ายเราด้วยหน้าขันจริงๆ ข้าเพียงแค่พูดความจริงเท่านั้นกลับถูกเจ้ากล่าวหาว่าทำร้ายคนอื่นมีแม่ที่ไร้เหตุผลเช่นเจ้าไม่แปลงใจที่ลูกชายจะกระทำผิดใหญ่ข้าแต่ลูกของข้าเจ้าท่านเหลียวทั้งพยานและหลักฐานก็บีแล้วคดีนี้เกรงว่าไวจะไม่ต้องสอบต่อเลยเห็นว่าเจ้ายังเด็กขอแค่เจ้ายอมรับผิดข้าก็จะลดโทษให้เบาข้าไม่ผิดข้าไม่ยอมรับได้เทอโดยเออเขาบริสุทธิ์จริงๆนะเขาบริสุทธิ์หรือไม่เจ้าน่าจะรู้ดีที่สุดทหาร ลงโทษมันอย่านะไู้เล้วไิ้ๆล้วได้แล้ว่ด้แย้า,า,าลงโทษซะลูกทําผิดก็คือความผิดของแม่ถ้ากลัวจะรีบสารภาพซะก็ไม่ต้องทรมานแล้วนะแม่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  เราถูกใส่ด้า้ถ้าวันนี้ข้ายอมรับความผิดที่ไม่ได้ทำต่อไปด้วยเออจะใช่ชีวิตต่อไปอยังไงแรงกว่านี้ นัรอเดี๋ยวนะ <Radio. S 1> ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป